สวัสดีครับผมดีมตื่นเตนการดูหน Just ังนะฮะวันนี้จะมาทำเรทชันของ Batman วิงซูเปอร์ a มนดอนัปชัสตี้เป็ตัวอย่างอันใหม่ซึ่งใช้ในการเดียวกันช่องเดียวกันของ Jimmy Kimmel ใช่ไหมแล้วก็ออกมาเป็นแบบว่าเหมือนต่อโซ่ซีวีสอลนิดนิดที่ปล่อยไปอาทิตย์ก่อนนะครับก็เลย มาทำเรยชั่นซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของของ,ของเพลตี c Universe นะครับที่เขาจะวรวบรวมเรยชั่นคนไทยมาในวันเด,ยเด,ยเดียวกันก็ขยายรวรวมก็สามารถส่งไปสู่ชั้นด้านล่างได้เลย,เลยผมจะลิงก์มาให้เรียบร้อยแล้วครับก็ดูดีกว่าแดงนะ be new. That is Bruce Wayne. Bruce Wayne. Mr. Wayne. Daily Planet. Once your position on the Bath Vigilante and gone, civil liberties are being trampled on in your city. People living in fear. thinks he's above the law. I'm really planning criticizing those who think they're above the laws. Wouldn't you say? Considering every time your hero saves so a cat out of a tree, you're at a puff beast sanatorium. about an alien. You could burn the whole place down. Most of the world doesn't share your opinion, Mr. Wayne. Maybe it's the Gotham City and me. we just have a bad history with freaks dressed like clowns. okay. So Oh my god, só man! Wow, that is a good preparation. Not pick a fight with this person. me In the history of the world hmm. son of Krypton versus fat of Gotham you're psychotic it's a three-syllable word for any thought too big for little minds hmm. it's time you learned what it means to be a man stay down if i wanted it you'd be dead already See? Man. ดูมสเตย์ฉ huh. uh ัูกอยู่โลกอะ อือคขอนข้างผมผมชอบตัวก,ก่อนอันนี้มากกว่านะตัวทีรีสปอร์ตมากกว่าหรือว่าตัวตัวอย่างแรกมากกว่านะจริงๆแต่ว่ามันดีตรงที่ผมชอบเล็กข้อละอย่างกับที่เคยคิดไว้เลยเนื่อนจากพูดน้อยแต่เป็นตัวความพูดมากสะง,งันเป็นไอ้บ้านลบเจ็ดจริงๆแล้วก็แล้วก็ชอบลายที่ที่มาในวงเมินผมมาที่บอกว่าอยู่กันนดเอ่อฉันก็ึกว่าอยู่กันได้อไเออตลกดีก,ก็คือหนังอาจจะไม่ได้แบบว่า เครียดเต็มที่เหมือนเหมือนแม่รัสติวนะ่จะมีความตลกนิดนิดหน่อยหน่อยซึ่งซึ่งก็ดีนะในความคิดผมรู้สึกถ้ามันเครียดไปเลยมันมันไม่ค่อยเวิร์กเท่าไหร่โอเคนะ่าเท่านี้แล้วก็ถ้าชอบวิดีโอนี้ไม่ชอบ,ชอบอยังไงนะกดสามารถกด subscribe หรือกดไลค์นะครับแล้วก็เรื่องนี้ก็จะมีคอนเทนต์ใหม่ของของของชาแนลนะกิดกำลังทำอยู่คิดว่าน่าจะก่อนก่อนช่วงกลางเดือนนะน่าจะเสร็จก็ แค่น okay, นะครับซีอูทิกซามบ๊ายบาย